แต่ว่าบ้านกระพงหมู่7นะพี่
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพหลักนะครับ ทุกท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับบ่าวที่นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับมื้อนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่ที่บ้านกระโพนะครับ อยู่ในสำนักสงฆ์นะครับ แอดกับบ่ฮู้นะครับ ว่าบริเวณนี้นะครับ มีองค์พญานาคนะครับเพิ่นอยู่เนาะ กำลังฮู้งวดที่แล้วนะครับก็มาถ่ายรูปนะครับหนองพ่นนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับก็มื้อนี้นะครับ ผมสิพาท่านผู้ชมมาครับมาตามนะครับเลขฝัน หนุ่มฝันแม่นวสันนะครับที่แอดลงคลิปเนาะหนุ่มฝันแม่นนะครับก็คือหนองพ่นเนาะงวดที่แล้วนะครับ เข่าเต็มๆนะครับ30นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้นะครับยอดวิวของแอดนะครับหรือว่าช่องของแอดนี่น่าจะถือปิด กั้นการแนมเห็นนะแม่ นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมเนาะท่านใดที่เข้ามาก็ซอยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามให้แอดแน่นะครับซอยแอดนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นเนาะ นะครับมันสีประมาณว่าคล้ายๆ Facebook นะครับท่านผู้ชมยอดวิวบ่ขึ้นเนาะ นะครับ เพื่อท่านผู้ชมก็ซอยแอดน้ำแน่นะครับกดไลค์ให้น้ำแน่เด้อนะครับก็เพื่อ สิได้เปิดการมองเห็นนะครับ ให้มันหลากหลายขึ้นเนาะนะครับ มื้อนี้นะครับแอดสิมาตามนะครับเลขฝันนะครับน้องพลเนาะนะครับหลายคนหลายท่านก็ เคยจากน้องพลแล้วนะครับ FC ของผมเนาะนะครับก็ หลายงวดเนาะนะครับก็ได้เลขฝันนะครับเพิ่นฝันแม่นไหม นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาก็30ตรงๆแต่ว่าเลขที่เพิ่นฝันได้บ่เข้าเนาะ3ตัวนะครับตอนนี้ก็อยู่กับน้องพลแล้วนะครับ สวัสดีครับน้องพลครับ
สวัสดีครับพี่
ครับผม โอ้บ่ได้เอาไม้มา <laughs> น้องพลก็ดังๆนะ
ครับ
ลืมไม้ในรถนะครับ ก็ เป็นยังไงนะครับงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่เลขที่ผมให้สามตัวมันเข้าตัวที่ผมฝันว่า มีคนแก่ยกลูกสาวให้
มีคนแก่ยกลูกสาวให้
ใช่ใช่
ก็เลยถามอายุเท่าไหร่
ใช่ อายุ30 31 32ประมาณนั้นนะครับ
นะครับตอนนั้น ก็หลายคนก็น่าจะมีโชคกับน้องพลเนาะแต่ <laughs> เพราะว่าพอดี
เออใช่ใช่ใช่บางคนก็ดูไม่ได้ไม่เห็น <laughs> ก็มีนะครับ
ผมบ่าวทีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เป็นพันธมิตรกับช่องของสตาร์ด้า เพื่อนก็เอาคลิปไปลงนะครับ เพื่อนไปเบิงเขาไปดูช่องสตาร์ด้า
ใช่ครับใช่
น่าจะดูคลิปไม่จบ
ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้ครับ
<laughs> เข้า30เนาะ
ใช่ครับ
งวดที่แล้วเลข3ตัวให้อะไรนะ
957
957
ใช่แต่ไม่เข้า
ไม่เข้าเนาะ
ใช่มาเข้าคนแก่เอาลูกสาวมาให้
นะครับ มาเข้าโอ้ตัวนี้มาถ้าฝันอย่างนี้เนี่ยแม่นมากเลยนะ
ใช่ครับ
ทีหลัง <laughs> จำไว้เลยเด้อ
จำไว้ <laughs> ครับ
<laughs> นะครับฝันว่ามีคนยกลูกสาวให้อายุประมาณ
ใช่ 30 31 32
ทาย แบบมองหน้ารู้อายุแม่นมากเลย
ใช่ครับ
นะครับก็นะครับงวดนี้
งวดนี้ฝันแล้วครับ
ฝันแล้ว
ใช่ครับ
ฝันนานยังครับ
ประมาณเมื่อวานครับ
ฝันเมื่อวาน
เมื่อวานครับ
วันโกน
จะมันโกนครับ
เมื่อคืนวันพระ
ใช่ครับ
ฝันว่ายังไงมั่งครับ
ฝันว่า มีคนแก่ คนแก่แล้วก็เด็กน้อยเต็มนะครับชวนผมไปทำบุญ ไปที่วัด บ้านกระโพเราเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นวัดเก่าอยู่ฝั่งตะตีนนะครับฝั่งทางนู้นนะครับ
ฝั่งทิศเหนือ
ใช่ที่เหนือครับ
ทิศเหนือและทิศใต้ไหนทิศเหนืออยู่
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ข้างหลังผม
ข้างหลังทิศใต้ดิ
ทิศใต้ครับ
เอ้าว่าทิศตะวันตกอยู่ตรงไหนวะไหนทิศตะวันตก
ตะวันตก ตกอยู่นี่ครับ
ตกอยู่นี่
เอาออกเนี่ย
ฝั่งนู้นทิศใต้
ทิศใต้ครับ
ครับผม
แล้วก็มีคนใส่ชุดขาวเด็กน้อยคนแก่เต็มแล้วก็มี คนเหมือนใส่ชุดเทวดาด้วย
อืม
พาผมไปแห่บุญไปที่วัดเก่า ฝันอย่างนี้นะครับไปถึงก็เขาก็ชวนกันไปก็แห่บุญไปกันเต็มครับ
อืม อืม อืม
เยอะแยะเลยคนแก่คนเฒ่าอันเนี้ยก็ไปถึงที่วัดที่วัดเก่านะครับ
อืม ครับ
ก็ไปนั่งสักแป๊บหนึ่งพอดีก็มีเหมือนคนใส่ชุดเหมือนสีขาวๆแล้วก็ ออกทองทองก็มีเขียวๆก็มีนะครับเยอะแยะเลยครับอยู่ดังนั้น
อืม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  อืม
แล้วพอนี้ก็คุยเขาก็ไปถึงก็กราบสามทีก็คุยปุ๊บสองคำเขาก็ถามโน้นถามนี้นิดเดียวแต่ผมจำไม่ได้เขาถามอะไรครับ
ครับ
แต่ว่าผมจำได้ว่าแกให้จะให้โชคผม
อืม
เขาก็เลยให้มาศูนย์ตัวเดียว ศูนย์ตัวเดียววันนี้ผมก็เลย พอดีพระอาจารย์ผมอะ เปิดประตูกุฏิแกก่อนอะช่วงประมาณสักตี 3:30อะ ผมก็เลยตื่นเลยทีเนี้ยผมก็เลยใช่ครับผมก็เลยจำไม่ได้แล้วจำได้แค่ว่าแกให้ศูนย์มาตัวเดียว
สะดุ้งตื่นเลย อ้าวศูนย์ตัวเดียว
แต่วัดก็เลยว่าบ้านกระโพของผมอ่ะบ้านกระโพก็คือหมู่ 7
อื
ผมก็เลยพระถามกับพระอาจารย์คุยกับพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์นั้นก็
ม
บอกว่าเอา7ใส่แทน7 7007อย่างเงี้ย
อืม
หรือ1 7 1001 7กับ1อันเดียวกันก็อย่างงี้นะ
อ๋อ
ครับ ก็
ก็คือเรากำลังฝันว่าเขาจะให้โชคให้มาแล้วตัวหนึ่ง
ใช่ ให้มาแล้วตัวหนึ่งเขาจะให้อีกตัวหนึ่งแต่มัน
เขาจะให้ตัวหนึ่งแต่เผอิญว่าพระอาจารย์ตื่นแล้วมาเปิดประตู
ตื่นก่อน ใช่ผมก็เลยตกใจตื่น
ตกใจตื่น
ใช่ก็ได้ศูนย์ได้ศูนย์ตัวเดียว
ได้ มาศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียวครับ
อันนี้มันจะเข้าเหมือนกับคลิปก่อนหน้านู้นที่น้องพลบอกว่าฝันว่าคนแก่ พาไปเอาเลข
ใช่ใช่ครับ
แล้วก่อนกลับคนแก่บอกว่าอย่าลืม8นะ
แปดตัวเดียว
อันนี้จะเข้าเหมือนเดิมอีกแล้ว
ครับ สูตรเดิมครับสูตรเดิม
สูตรเดิมเลยนะเนี่ยให้เรามาแปลเองนี่
ครับ ครับ
น้องพลบอกว่ามี คนเฒ่าคนแก่เนาะ
ครับ
พาไปที่วัดเก่า
ใช่ครับ
ไอ้ตรงนั้นมีงานอะไร
ก็งานบุญ
งานบุญ
แห่บุญไปด้วยผมก็ไปกับแกแหละครับ แห่ตุ้มตุ้มเด็กน้อยใส่ชุดขาว มีคนชุดขาวหมดเลยแล้วก็มีคนใส่ชุดแบบออกสีทองทองออกแบบเหมือนเทวดานะครับด้วย
คนนั้นบอก
คนนั้นแหละบอกผม
แค่ศูนย์ตัวเดียวอีก
ใช่เขาบอกกับผมแล้วว่าเดี๋ยวให้โชคไปอย่างเงี้ยผมก็นั่งกราบแกสามทีก็คุยนิดหน่อยแล้วก็เขาก็บอกผมมาแล้วได้ยินชัดเจ๋วเลยว่า ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์มาแล้ว เขาให้ศูนย์มาแล้วแต่ว่าพอดีพระอาจารย์ผมมาเปิดประตูก่อน
อ๋อ อ๋อ
ผมก็เลยสะดุ้งตื่นผมก็เลยจำไม่ได้จำได้แค่ศูนย์ตัวเดียว
<laughs> น้องพลก็เลยจับเลขเอา7มาใส่
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นหมู่เจ็ด
เพราะว่าบ้านกระโพเนี่ยเป็นหมู่7
หมู่ ใช่ครับหมู่เจ็ดก็ไม่มี
พระนี่พระเป็นพระทำให้เราตื่นนี่เราเอาพระมาเกี่ยวข้องด้วยได้ไหม
แล้วแต่ถ้าเป็นพระก็ตียังไงเป็นแปดนะครับ
8 หรือ 9
ไม่รู้ครับ
แอดก็ไม่มั่นใจเนาะท่านผู้ชมก็ลองตีความฝันดูเนาะ
ครับ
ให้มา0ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียวครับ
แต่น้องพลเนี่ยเอา7ใส่เพราะว่าไปที่วัดล้างวัดเก่าบ้านกระพรม
ใช่ใช่ ใช่หมู่เจ็ด
หมู่ 7ก็คือ7007
ครับ ใช่แล้วก็1001เพราะว่า
1001
ครับ ประมาณนั้นแหละครับ
ว่ามันจะมาบ่10ไม่
ไม่รู้ครับแต่ก็ไม่รู้อะแต่ว่าคือก็ไม่รู้เนาะเขาก็ให้ศูนย์มาตัวเดียวแต่หมู่
<laughs>
วัดบ้านกระโพของเรานะคือหมู่เจ็ด ครับ แล้วแต่ FC เนาะแปลเอาเองผมแปลให้ไม่ได้นะครับ
ทำไงล่ะทีนี้
แต่ว่าบ้านกระโพอ่ะเป็นหมู่เจ็ด
หมู่ 7ให้0มาตัวเดียว
เขาให้ศูนย์มาตัวเดียว ครับ
นี่แหละประเด็นมันแล้วแหละ <laughs> จะเอาอะไรใส่นะครับจะเอา70หรือ09ไหม
แล้ว
พระ8หรือ9 8ไม่เอาละเอา 9 เอา70
<laughs> แล้วแต่เขา
09อะไรประมาณนั้นไหม
ครับแล้วก็ศูนย์10เนาะ
10
ประมาณนั้นครับ
ไอ้นี่เป็นความเชื่อของผมนะครับท่านผู้ชมไอ้09เนาะนะครับก็
แต่ผมมัน
ท่านผู้ชมก็ลองแปลดูเนาะ
ครับ
ท่านจะให้แล้วแต่ว่าพระมาทำให้ตื่นก่อนก็เลยน้องพลบอกว่าท่านให้มา0ก็เลยเอาหมู่บ้านของตัวเองนี่หมู่7แล้วก็7กับ1ตัวเดียวกันนะครับแอดก็เลยว่าเป็นพระนี่พระนี่เป็นนามนี่คือแอดไม่มั่นใจนะครับแอดไม่ค่อยมีความรู้เลยนี่ นะครับก็เลยแอดลองว่า ของสูงเนาะน่าจะเป็น9
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอได้เนาะ
นะ
<laughs> ก็ท่านผู้ชมก็ลองตี
เตีย
ช่วยแอดหน่อยเนาะนะครับคอมเมนต์มาบอก ท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยเนาะนะครับ ให้0มานี่จะเอา0ใส่อะไร
ใช่ครับ
ระหว่างน้องพลเอา0ใส่7แล้วก็เอา0ใส่ 1แต่ว่าแอดนี่เอา0ใส่9เอา
ครับ
นะครับก็ จะได้ประมาณนี้เนาะน้องพลเนาะนะครับก็
ครับ
ลองดูนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ฝันไม่เกี่ยวว่า
ไม่เกี่ยวครับ
ไอ คือคนแก่เยอะละเด็กก็เยอะ
ใช่ครับเพราะก็แห่บุญไปเลยครับ เหมือนเราแห่บุญเข้าวัดเข้าวาแบบนี้เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นในชุดขาวแล้วก็
ชุดขาวหมดเลยเหรอ
ชุดขาวแล้วก็มีคนที่ให้ผมมาเนี่ยเป็นออกสี ผ้าเขาจะเป็นออกสีทองทองออกสีเหลืองๆทองทองอ่ะ คนนั้นแหละให้ผม
เป็นเทวดา
น่าจะใช่ครับ
ถ้าฝันเห็นเทวดาบอก
ใช่บอกให้เลยผมมาแล้วให้ศูนย์ตัวหนึ่งแต่พอดีพระอาจารย์ผมอ่ะ เขาบอกว่าเขาจะให้โชคผมแต่ก็ให้บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะให้เขาก็ให้มาแล้วให้โชคแล้วคือให้ศูนย์ตัวหนึ่ง
อืม
แต่คือพระอาจารย์อ่ะลงมาก่อน
อืม
เปิดประตูผมก็เลยสะดุ้งตื่นท่านั้นก็อาจจะได้สองตัวหรือสามตัว
อืม
เพราะว่าเราไปทำบุญที่วัดเก่า
อืม ก็ลองเอาตัวนี้ไปเสี่ยงดูก่อน
ใช่ครับ
แล้วถ้า ใกล้ๆวันออก
เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยโทรมาหาผมก็ได้ครับ
ครับถ้าไม่โทรก็เพราะว่า อาจจะมาเองก็ได้
ครับครับ
มาตามต่อเนาะในใกล้ๆวันเนาะครับ
ครับ ครับครับ
ก็เอาตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเอาเลขที่น้องพลจับก่อนแล้วก็แอดก็จับอีกเนาะนะครับก็ลองดูก่อนนะครับถ้าน้องพลฝัน อีกวันข้างหน้านะครับ
ครับ
ตัวไหนนะครับเดี๋ยวจะเอาอีกคลิปหนึ่งเนาะก็
ครับผม
ครับผมอย่างนี้ก็เป็นความฝันเนาะนะครับของน้องพลนะครับหนุ่มฝันแม่นนะครับยังไงก็ใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าน้องพลกับแอดนี่ก็นำเสนอนะครับตัวเลขเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับใช้เป็นแนวทางในงวดวันที่ 17 เนาะนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ เฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับน้องพลนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมนะครับ
ครับสวัสดีครับ